ผลไม่ได้ผลนะครับ เชิญท่านท่านท่านใดท่านหนึ่งออกมาข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเก็บอย่างเดียว
เข้ามาเข้ามา
เร็วเร็วเร็ว
พระเทพมงคล นะ
อ๋ออันนั้นพระเทพมงคลนั่น
อ๋อ ดูนะครับ นามบัตรนี้เป็นนามบัตรที่ ออกแบบผิดหลักฮวงจุ้ยนะครับ แล้วก็เกิดแก่เจ็บตายทุกข์ตกตกคำว่าทุกข์นะครับ ผมจะใช้ ใช้มือมือซ้ายมานะครับ ทำอย่างนี้ครับยื่นไปนะครับจับอย่างนี้ยื่นไปแล้วใช้มือขวาเนี่ยนะครับกดบนข้อศอก นะครับ จะเห็นว่าต้านนิดหน่อยนะครับจะเห็นว่าเบาทีนี้ เอานามบัตรพระอาจารย์ก็ได้ครับ นามบัตรพระอาจารย์ที่ออกแบบตรงตามตำราฮวงจุ้ยจับแทน กดไม่ลง กดแทบไม่ลง อ่าลองดู
สุดมือสุดมือสุดแขน มือ กดลงข้อ สุดแขนที่ยืดไว้สุดแขน
มือขวามากดตรงนี้ ใช่มือตัวเองตัวเอง
มือตัวเองไง
มือตัวเองไง
กดยืดให้สุดแขนแขนให้สุด เออ
เอานี่ไงนี่นี่ใช่ไหมไปเออ
กดลงที่
เมื่อกี้ทำไม่เห็นเหรอ ทำไม่เห็นแล้วก็ทำแบบที่ผมทำ
กดแล้วเนี่ย
เอานี่อ่ากด กด ปล่อย
ลงไหมกด
กดแล้วปล่อยอ่ากดแล้วปล่อยอย่างนี้ไงให้มันเหมือนโยก
มือตรงดิมือตรงดิ
เอาคนอื่นคนอื่นดีกว่า นี่ก็
ออกมาเสกน่ะ
ก็จับอย่างนี้ไงจับอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแล้วมือนี้ก็แตะตรงนี้ไงก็กดลงอย่างนี้ อย่างนี้ไง
ยืดสุดแขน
ยืดไปสุดแขนอ่า ลองกดดูเทียบกันนะ ลองกดดูอ่าอ่าโอเคนะทีนี้ทีนี้อันนี้อันนี้ฮวงจุ้ยอ่า อันไหนแข็งกว่ากัน
อะไรพลังเยอะกว่ากัน
ไม่ใช่ละ คนอื่นคนอื่นมา ลองดูอ่ะ ลองดูอ่ะยื่นยื่นมือมา จับไว้ นะครับมือขวาแตะ แต่ไม่ต้องไปต้านมากนะครับแต่ ไม่ต้องไปต้านมากให้มันลง
อ๋อไม่ต้องต้าน
อะไรมันหน่วงมากกว่ากัน อันนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนำบัตรฮวงจุ้ยนี่นะครับถ้าบางคนนี่กดกดไม่ลงเลยนะ แสดงว่าพลังเยอะนะครับพลังเยอะแต่ถ้าเขาเขาเขาใจอ่อนนี่ต้องหมั่นไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา พลังหมด นะครับอันนี้ของใคร แล้วทีนี้ Lucky Number มีใครไม่เข้าใจบ้าง
นี่นี่อาจารย์ก็ถามมัวแต่คุยกัน lucky number
Lucky Number มีใครไม่เข้าใจบ้างเอานะ
เวลาเขาถามก็ไม่ยกมือมัวแต่คุยกัน
นะ Lucky Number ก็คือตัวเลขคือตัวเลขความลับสวรรค์ของเรานะครับความลับสวรรค์ของเราหมายความว่าเป็นเลขขุมทรัพย์ประจำตัวเรานะครับโกตุ้ยก็จะเอา Lucky Number เขียนใส่ เขียนใส่ จะเขียนใส่แผ่นทองหรือเขียนใส่ แบงค์ แล้วก็เอาใส่ในกระเป๋าเป็นขวัญถุงนะครับ บางแต่ก่อนที่จะเขียนใส่ใบขนุน เวลาเราค้าขายเนี่ยเอาใบขนุนที่เขียน Lucky Number ของเราเนี่ยใส่ในลิ้นชักเงิน วันนั้น จะขายดี นะครับจะดูดซับ นะครับมันเป็นเคล็ดลับ ถ้าแบบว่า ดวงเราไม่ดีดวงตกก็เขียนใส่ใบขนุนแล้วใส่ซองพลาสติกแล้วก็เอาใส่หมอน ภายในหมอนหนุนนอน มันจะหนุนดวงเราขึ้นมานะครับ มีใครจะถามอะไรอีกไหมครับ ใครใครใครที่คำนวณ Lucky Number ไม่เป็นออกมาคำนวณได้เลยนะครับจะได้จับมือทำเลย
ไปก่อนเลยงั้นน่ะ
เขียนด้านนี้ มันจะต้องขึ้นด้วยวันวันเดือนปีนะครับ ระวังลงนี่ระวังลงเออ ปล่อยดีกว่า อ้าว ไม่เขียนเหรอใครใครใครจะมา เขียนวัน วันเกิดเราก่อน เดือน ปีเก้าอะไร อ่าทีนี้อันนี้เก็บไว้อย่าลอก ศูนย์บวกสามได้อะไร ได้สามเขียนสามลงไป หนึ่งบวกศูนย์ได้ หนึ่งเขียนหนึ่งลงไป หนึ่งบวกเก้าได้สิบเขียนหนึ่ง เจ็ดบวกสี่เป็น สิบเอ็ดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเขียนสองลงไป ทีนี้สามบวกหนึ่งได้ เขียนสี่ลงไป หนึ่งบวกสามได้ หนึ่งบวกสองได้เขียนสามลงไป สี่บวกสามได้เจ็ดเขียนอยู่ข้างบวกเขียนบวกลงไป เดี๋ยวก็งง ทีนี้ไอ้ตรงนี้ สี่บวกเจ็ดเป็น สิบเอ็ดหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเขียนสองตรงนี้ สามบวกเจ็ดเป็น เขียนหนึ่งตรงนี้ หนึ่งบวกสองเป็น เขียนหนึ่งเช็คได้ หนึ่งบวกทีนี้ lucky number ตัวที่หนึ่งเราจะออกก็คือเจ็ดบวกหนึ่งเป็น หนึ่งบวกสามเป็น แล้วก็ตัวที่สามเจ็ดบวกสองเป็น สองบวกสามเป็น โอเค นี่คือ lucky ของเราเป็นหรือยังทีนี้ โอเค ถ้าถ้าไม่ออกมาทำจะไม่เป็นเอาลองดู เช็ดด้วยเอาแอลกอฮอล์เช็ด ใครยังไม่เป็นนี่ออกมาทำเลยนะ ออกมาทำเลยแล้วจะได้เป็น นะ เลือก อันนี้ เขาผสมน้ำอ่ะเขาไม่ได้ผสมแอลกอฮอล์ เอาวันก่อนวันวันอะไร เดือน ปี อ่าสองบวกสองเป็นสี่ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบเป็นหนึ่ง เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่เป็นห้า จะไปเขียนที่เดี๋ยวหัว เก็บไว้ในใจ สี่บวกหนึ่งเป็นเขียนตรงนี้ห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหก ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดเป็นสอง ห้าบวกเจ็ดว่าห้าบวกสองเป็นเจ็ด หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าเป็นหก หนึ่งบวกห้าเป็นหก อ่า lucky ตัวที่หนึ่งสองบวกแปดเป็น เป็นสิบเป็นหนึ่ง lucky ตัวที่สองแปดบวกหกเป็นสิบสี่เป็นห้า ตัวที่สามสองบวกเจ็ดเป็นเป็นเก้าเลย เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามหนึ่งบวกสามเป็นสี่ อ่านี่ lucky number เขา ตัวกันก็คือหนึ่งบวกห้าอ่าเขียนไปเป็นหกเขียนเขียนสูงๆหน่อยดิ ห้าบวกนี่เป็นเท่าไหร่หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบสี่เป็นห้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามเป็นสี่ หกบวกห้าเป็น สิบสอง ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็น เป็นสิบเอ็ดเป็นสอง สองกับสองตรงกันไหม โอเคนะ เป็นแล้วใช่ไหม หนึ่งห้าเก้าสี่เอามีใครอยากจะลองทำบ้างเช็ดลบกระดานด้วย มีใครไม่เป็นแล้วออกมาทำเลยแล้วจะได้เป็น
เขียนไปเขียนแล้ว ไม่เข้าใจแน่ถ้าไม่ไปเขียน
ลบกระดานด้วยนะครับ ลบกระดานด้วย
จบหรือยังจบหรือยัง
คนสุดท้ายครับ
จะได้ จะได้ สรุปกันแล้วก็ พอดีหลวงพ่อท่านมาจากแม่ฮ่องสอน ให้หลวงพ่อ
เอาเขียนวันเลยวัน ไม่ไม่ไม่เขียนนี่เลยจะได้คำนวณ เขียนวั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 น เดือน ปี ศูนย์บวกเจ็ดไม่ต้องดูอันนี้เอาไปเก็บเลย ศูนย์บวกเจ็ดได้อะไรเป็นเจ็ด ศูนย์บวกเก้าได้เก้า หนึ่งบวกเก้าได้อะไรเป็นสิบเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งหนึ่งบวกเก้า
อ่าใครยังไม่เป็นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเสร็จนี่เอาให้เป็น
แปด
นะอ่าอะไรนะอ่า
เป็นเก้า เจ็ดบวก
อ่าพุทธเสเตะเนี่ย
เก้าได้เท่าไหร่ได้สิบหกได้เป็นเจ็ด
เดี๋ยวหลวงพ่อแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เออ
อ่ะอ่า เอาละหมื่นละหมื่นละอ่าอันนั้นให้บวกไปเลย
เก้าเป็นสิบ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด
โอ้ ลูกศิษย์กำลังทยอยกันมาอยู่นะตอนนี้กำลังมาเยอะๆอยู่อ่ะ
อ่าเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าเป็นหก
นิมนต์นิมนต์ตุ๊หลีมาเลยครับอ่า
เขียนอย่างเอียง
นิมนต์ตุ๊หลีมานี่หน่อย
หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า
อ่าอันนี้เป็น อ่าเป็นผอ.โรงเรียนพุทธเกษตร
เก้าบวกหกเป็น
อ่าตุ๊หลีหรือว่าเป็นอดีตอ่ารองประธานมูลนิธิพุทธเกษตรนะ
สิบห้าเป็นหก นี่ แปดบวกเก้าเป็น
ได้พาครูและพานักเรียนมาร่วมงานมุทิตาจิตในวันพรุ่งนี้พอดีเดี๋ยวท่านก็จะไป
เจ็ดเป็นแปด เก้าบวกหกเป็นห้าเป็นหก หกบวก
วัดอะไรนะบุพารามไปพักที่นั่นพรุ่งนี้เช้าจะกลับมาใหม่
บวก แปดบวกหกเป็นสี่เป็นห้า
มันนั่งที่บนเนี่ยมันจะเห็นชัดหน่อย
หกบวกหกเป็นสิบสองเป็นสาม
ก็ เดี๋ยว เราก็จะได้สรุปกันละนะเดี๋ยวรอข้างหลังบอก lucky number หน่อยไม่เป็นไร
เช็คหกบวกแปดเป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวพิธี ก่อนที่จะมอบใบประกาศ
สี่เป็นห้าเป็น
เราก็จะมาสรุปงานว่าเรามากันเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเก้าบางคนก่อนสิบเก้าอีกนะแม่ชีนี่นั่งฟังทุกวันเลยไม่พูดสักคำเลยไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใจกันว่ามาอยู่ที่นี่สี่วันสี่คืนเนี่ยตอนมามืดตึ๊บเลยตอนนี้สว่าง หมดเลยหรือว่าตอนมาเนี่ยสว่างหมดเลยกลับไปมืดหมดเลย มึนหัวหมดเลยหรือว่าไงนะเดี๋ยวก่อนที่เราจะสรุปงานกันเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะเข้าเมืองแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยคนมาเยอะนะเราก็อยากจะให้หลวงพ่อพูดอะไรให้กำลังใจเราที่
อันนี้เราเรามาเขียนชิดกันไง
ได้มาเรียนวันนี้เนาะโอเค
เราไปตั้งชิดกันลงไป
ขออนุญาตขึ้นนั่งตรงนี้ นะ ขอถวายความเคารพท่านอาจารย์ถนอมแล้วก็ พระเถระรู้สึกจะกลับไปหมดละ <laughs> แล้วก็ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านเนาะ อาตมาไม่รู้ใครเป็นคนไทยคนต่างชาติเนาะ แต่ยังไงก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ถนอม วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาพูดอะไรก็พอมาแล้วท่านอาจารย์ถนอมก็ ให้มาพูดคุยเนาะ แต่ไม่รู้ว่าพวกเราจะมีสมาธิกันยังไง <laughs> เพราะว่า เขาเรียกว่ากลับเนาะ อาตมาชื่อพระอธิการภัตตาภวัฒโน เป็นเจ้าอาวาสวัดคุมที่ขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็เป็นผู้จัดการโรงเรียนพุทธเกษตร เป็นครูผู้สอนด้วยสอนอนุบาลป หนึ่ง ป สอง มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็น <coughs> มาเป็นครูตอนเฒ่า ครูเด็กตอนเฒ่า
ตอน
เพราะว่า
ตอนนี้มีนักเรียนที่เรียนที่โรงเรียนพุทธเกษตรกี่กี่คนครับ
ปีนี้มีเยอะขึ้นมามีเจ็ดสิบหกคน
เจ็ดสิบกว่าคนมีถึงชั้นไหนครับที่นั่น
ชั้นป หนึ่ง จนถึงชั้นม สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาส
อ๋อครับ มีแล้วเสร็จจากมสามในโรงเรียนนักนักนักเรียนพุทธเกษตรนี่จะไปเรียนต่อที่ไหนกันมากครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีมูลนิธิพุทธเกษตรมูลนิธิธรรมคีรี ของท่านอาจารย์ชาคิโนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชา ท่านรับไปแต่ว่าท่านมีเงื่อนไขว่าหนึ่งต้องเป็นเด็กชาวพุทธสองต้องเป็นเด็กแม่ฮ่องสอนแต่เด็กที่มาอยู่กับเราเนี่ยมันไม่ใช่เด็กแม่ฮ่องสอนอย่างเดียว
อ๋อ
เรา
เป็น
เด็กที่เหลือส่วนหนึ่งก็มาเรียนอยู่กับท่านอาจารย์ บ้างมาท่านอาจารย์อุดหนุนให้เรียนต่อบ้างแล้วก็ เด็กๆมีผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนส่วนอื่นบ้าง
ครับผม แล้วส่วนมากเด็กนี่กินนอนที่นั่นหรือแบบไปกลับครับ
ทั้งหมดเลยกินนอนที่นั่น
ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับครับผม
อ่า
ก็
กินนอนที่นั่น
ท่านจะฝากอะไรให้กับ สานุศิษย์ทางนี้ได้รับทราบบ้างว่ามีแบบส่วนมากขาดแคลนอะไรบ้างครับ
ในเรื่องขาดแคลนเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย <laughs> เริ่มตั้งแต่อาหารเนาะ ที่นั่นถ้า เราเป็นโรงเรียนสงเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเด็กเอาแต่ตัวใจมาเด็กที่เด็กที่มาอยู่กับเราเนี่ย ล้วนแต่เป็น เด็กที่ที่อื่นเขาไม่ค่อยรับหรือเขาไม่ค่อยเห็นเช่นเด็กยากจนติดดินแล้วเด็กเด็กครอบครัวมีปัญหาพ่อติดคุกแม่ติดยา ครอบครัวแตกแยกแล้วก็กำพร้า เด็กเกเรที่โรงเรียนอื่นเขาไม่เอา แล้วก็ เด็กพลัดหลงเด็กหนีภัยสงคราม
อ๋อมีเด็กในภัยสงครามด้วย
นี่ฮะ
ครับผมก็ ถ้าส่วนมากนี่พระอาจารย์ก็จะไปทุกปี
ไปทุกปีปีละประมาณสองสามครั้ง
ไปทุกปี ล่าสุดนี่ก็เพิ่งกลับมา
ท่านอาจารย์นี่ก็เป็นศิษย์รุ่นแรกของโรงเรียน
เป็นรุ่นแรกเลย
เป็นรุ่นแรกของโรงเรียนท่านอาจารย์มาอยู่ใหม่ๆก็เป็นสามเณร
ครับ
ตอนนั้นอาตมาก็เป็นครู ท่านอยู่มสามอาตมาเป็นครู
ครับ ครับก็กราบขอให้พวกเรากราบนมัสการสาธุกับพระอาจารย์ด้วยนะครับ
เออ <coughs> ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็อยากจะคุยให้พวกเราฟังว่า ถึงแม้ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยโอกาสทางการศึกษามันจะมีเยอะ แต่ว่าแม้แต่ อพอเราไปสำรวจดูจริงๆเช่นแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีเด็กอยู่ที่ในอยู่ในระบบการศึกษาเนี่ยที่ไม่ได้เรียนต่อเนี่ยมีถึงหมื่นกว่าคน แม่ฮ่องสอนทั้งจังหวัดมีประชากรอยู่แสนคนแสนกว่าคน แล้วก็ส่วนของเราเนี่ยเรารับทั่วประเทศหมายว่าเด็กมีปัญหาที่ไหน เนื่องจากว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกแบบทางการศึกษามาให้เราไม่ปฏิเสธเด็กเออเด็กเก่งไม่เด็กเกเรก็มาแต่ว่าปัญหาของเราก็คือว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนพึ่งตัวเอง เป็นโรงเรียนเอกชนที่ ที่ ได้รับเงินอุดหนุนรายหัวจากรัฐบาล เฉพาะในเรื่องของเงินอุดหนุนรายหัวเด็กแต่เงินเงินของเงินเดือนครูเนี่ยเราไม่ได้จากรัฐบาลตรงนี้รัฐบาลอนุญาตให้เราใช้ เงินอุดหนุนรายหัวสมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รัฐบาล ให้เราสามารถใช้ได้อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเดือนตอบแทนครู อ่ะมันอยู่ได้อย่างไร ก็เพราะว่าที่นั่นเราทำนาทำสวน อ่าด้วยพอดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์ชัยยศท่านอาจารย์ถนอมเคยไปบิณฑบาตเอาเงินจากประเทศไต้หวันมาให้พวกเราไปซื้อที่ดินสมัยก่อนซื้อได้ ให้ไปอยู่สามล้านซื้อได้อยู่ ที่นาอยู่ร้อยร้อยสามสิบเจ็ดไร่ อ่าแล้วก็ที่อื่นๆอีก ก็พออยู่ได้ก็เพราะว่าเราให้นาเขาเช่าเราเก็บค่าเช่าเป็นข้าว แล้วก็เอามาส่วนเงินเดือนครูนั้นไม่ต้องพูดถึงเนาะปริญญาตรีรัฐบาลเขาให้สตาร์ทที่หมื่นห้าเราก็ให้ได้แต่ปลายมันนะให้ได้แต่ปลายมันเนาะเงินสวัสดิการส่วนอื่นก็ไม่มีเนาะอ่าอย่างอาตมาพอมาเป็นผู้บริหารนี่ก็เราอาศัยข้าวข้าวที่ เขาให้ค่าเช่านานะ เอามาแบ่งให้คุณครูแต่ละแต่ละฤดู อ่าปีนี้ว่าจะให้ คนละสิบกระสอบ แต่ผอ.คณะครูพิจารณาแล้วว่าถ้าให้คนละสิบกระสอบเนี่ยเปิดเทอมใหม่เรามั่นใจว่าจะมีนักนักเรียนมาเพิ่มข้าวอาจจะไม่พอครูก็เอาแค่คนละสี่กระสอบ เนี่ยก็คือสวัสดิการอย่างเดียวที่โรงเรียนให้ให้ครูได้
ครับ อ๋อก็เรียกว่าถ้าใครมีโอกาสนะครับ
เออ
จะร่วมบุญกับพระอาจารย์นี่ก็สามารถ รวบรวมหรือให้กับพระอาจารย์ถนอมก็ได้นะพระอาจารย์ถนอมก็จะไปไปอยู่ปีนึงก็สองสามครั้งล่าสุดก็ไปก็มี
อ่า
คุณภาสกรนั้นเขาจะให้เดือนละห้าพัน
ห้าพันเป็นตอนนี้เราหาเจ้าภาพ เจ้าภาพค่าค่าน้ำเนี่ย
ครับ
เจ้าหนึ่งจากระยองโฮมเซรามิกเป็นรุ่นน้องของอาตมาเป็นรุ่นน้องที่รามคำแหง แล้วก็อีกท่าน ท่านหนึ่งก็คุณพัสกรพร้อมคณะนี่ก็ให้
ครับคุณภาสกรครับ
ค่าไฟฟ้าเดือนละห้าพัน
ครับ
ตอนนี้อาตมาก็ เหลืออยู่อันหนึ่งที่มูลนิธิหรือว่าโรงเรียนก็ไม่สามารถ support ครูได้นั่นก็คือว่ารัฐบาลบังคับให้องค์กรต้นสังกัดของครูเนี่ย จ่ายเงินเขาเรียกว่าเงิน สามเปอร์เซ็นต์ เพื่ออนาคตของครู
อ๋อ
คิดจากเงินเดือนของครูเนี่ยสมมติว่าคุณเงินเดือนครู ห้าพัน บาทหรือเงินเดือนครู หมื่นห้า
แล้วหลวงพ่อจะเอาเงิน
พัน ร้อยละสามเนี่ย
จะเอาที่ไหนมาสามเปอร์เซ็นต์
ที่ผ่านมานี่ครูรับผิดชอบกันเอง บางทีอาตมาหามาได้เป็นก้อนแล้วสุดท้ายมีความจำเป็นอย่างอื่นที่ใช้ก่อนครูพระอาจารย์ขอมาใช้ส่วนนี้ก่อนนะ ครูก็บอกไม่เป็นไร เราอาศัยได้ครูที่เสียสละได้ผอ.ที่เสียสละทั้งครอบครัว
<laughs> ครับผม มี
ภรรยาก็เป็นคนเสียสละ
มีครูกี่กี่กี่ท่านครับที่นั่น
เมื่อก่อนมีอยู่เจ็ดตอนนี้อาตมาต้องไปช่วยก็นับนับเป็นแปดอาตมาสอนอนุบาลคือเด็กเล็กที่เขาเข้ามาก่อนเกณฑ์ปหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ครูเขาสู้ไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันหลากหลายวัยหลากหลายพัฒนาการเรียนรู้หลากหลายภาษา ครูก็และหลากหลายเขาเรียกว่าหลากหลายจริตนิสัย ก็สู้ไม่ได้เพราะอาจารย์พอดีก่อนปิดเทอม สองเดือนเขาให้อาตมาไปทดลองสอน
ครับ
ปรากฏว่าผลประเมินมัน ผลประเมินการอ่านระดับชาติโรงเรียนเราเกินเกณฑ์ประเมินของรัฐบาล
โอ้โห ตบมือด้วยครับ
ครูก็เลยบอกว่าเทอมหน้านี้พระอาจารย์พวกเราก็จะถวายปหนึ่งปสอง แล้วก็อนุบาลให้
ครับ
ก็เลย ก็เลยกลับมาเป็นเด็กปีนี้อาตมาก็ถ้าวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนี่ก็หกสิบแล้ว
โอเคครับ
เกษียณวัยเกษียณแล้วแต่ว่ามันเกษียณไม่ได้ครูเกษียณไม่ได้
ครับผมเดี๋ยวจะอ่าเป็นเดี๋ยวจะมีแชร์ประสบการณ์กัน
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าพวกเราจะไปช่วยไม่ใช่แค่เรื่องเงินเรื่องทองแรงก็ได้ใครมีความรู้ในสาขาไหนเพราะว่าโรงเรียนเรานี่สอนอยู่สามวิชาคือวิชาการ วิชาชีพและวิชาชีวิต วิชาการก็ของรัฐบาลหลักสูตรแกนกลางทั่วไป วิชาชีพของโรงเรียนเราก็จะมีอยู่ การทำนาการทำสวน มวยไทยอะไรที่เป็นภูมิปัญญาไทยเราก็พยายามที่จะเอาเข้าไปไว้เพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น จะเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศก็ได้ในอนาคต เรื่องอาหารไทยเนี่ยยังไม่ชัดเจนแต่มวยไทยแล้วก็อีกอันหนึ่งของท่านอาจารย์ถนอมเนี่ยก็คือนวด นวดจากกระดูกนี่พระอาจารย์ก็พยายามรู้ไปสอนแล้วสอนอีกปีนี้เอาป้ายบังคับเลยไปไว้เลยให้เป็นเขาเรียกว่าให้เป็นแฟรนไชส์ของที่นี่ให้เป็นสาขาอ่าก็ไปกล่อมกันอ่าตอนแรกอาตมาก็เห็นคัดค้านแย้งๆแต่สุดท้ายอาตมาก็ต้องมาสนับสนุนอาจารย์เพราะนี่คือสวัสดิการที่ครูจะได้เพราะว่าถ้าถ้าเขารู้ว่าที่ไหนมีมีหมอคนป่วยมันเยอะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยว่าให้ครูที่โรงเรียนอย่าไปกลัว ให้หาเวลาทำตารางเวลาเราขึ้นมาแล้วเอาเวลาสักชั่วโมงหนึ่งหรือสองชั่วโมงตอนที่เราเลิกเรียนเนี่ยมานั่งอยู่ในคลินิกเราแล้วก็บริการแล้วก็จะได้ตังค์เอาไว้ให้ตัวเอาไว้ให้เด็กเอาไว้ให้โรงเรียนอ่า
ดีครับ
อ่าอันนี้ก็
ครับผมสาธุครับ
อ่าก็ก็บอกกล่าวกันไว้ก่อนที่จะไปพักผ่อนแล้วก็ให้ท่านทั้งหลายได้ เขาเรียกว่าได้ประเมินตัวเองก่อนว่ารหัสชีวิตเนี่ยอาตมาอาจารย์สอนไม่รู้กี่รุ่นแล้วอาตมายังไม่ได้เรียนต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวจะมาเรียนทีหลัง
โอเค
ถ้าอาตมาเรียนอาจจะได้ โรงเรียนพุทธเกษตรอาจจะได้พึ่งตัวเองได้อีกงวดนี้ก็ได้
ครับเรา
สำหรับช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนาะมีกำลังใจในการเล่าเรียนเพราะว่านี่คือวิชาชีพใช่ไหม
ครับผม
วิชาชีพสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้อย่างท่านอาจารย์ถนอมเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้คิดหรอกเพราะที่นั่นสมัยก่อนอาจจะอยากจะบอกว่าอาจารย์ถนอมเนี่ยถ้าพูดภาษาแบบบ้านเราก็เรียกว่าเป็นคนมนุษย์ต่างดาวอ่ะ ตัดมนุษย์ต่างดาวใส่ไม่โทรเข้าอ่ะใช่ไหม
ครับ
แต่สุดท้ายท่านอาจารย์ถนอมสู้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 มาตลอดอ่ะ แม้แต่การที่จะได้ไปร่ำไปเรียนอยู่ต่างประเทศอยู่ไต้หวันเนี่ย ก็ยังถูกมองถูกเลือกเป็นคนสุดท้ายอ่ะใช่ไหมอาจารย์อาตมาอยู่อยู่ใกล้อาตมาเป็นครูสอนภาษาไทย อ่าฉะนั้นอพอท่านได้ไปท่านก็อาศัยความก็เรียกว่า ความที่ท่านรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเนี่ย พลิกตัวเองขึ้นมาตอนนี้จากที่เคยมีคนปรามาสว่าจะไปได้ถึงไหนคงจะเดินตาม พ่อแม่ครูบาอาจารย์แบบเก่าๆแล้วมั้งแต่สุดท้ายท่านก็สามารถอาตมาเคยว่าเอออาจจะไปเหมือนกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราเก่าๆแต่สุดท้ายท่านอาจารย์ถนอมก็สามารถที่จะ มีพวกท่านทั้งหลายมาศึกษาเรียนรู้ด้วย
เดี๋ยวจะให้
ฉะนั้นอาตมาคิดว่านี่คือตัวอย่างแบบอย่างชีวิตที่ดีเนาะก็ขอให้กำลังใจทุกท่านเต็มที่เลย
ของพวกเราสาธุกับพระอาจารย์อีกทีหนึ่งครับ ต่อไปก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับจากที่เรียนมานะครับ จากที่เรียนมาของใหม่ จากที่เรียนมา ท่านแรกนะครับก็กราบนมัสการ หลวงพ่อครับ
ลุกลุกลุกขึ้นมาเลยลุกมาข้างหน้าเลยจะได้เห็น
ยืนลุกขึ้นมาข้างหน้าเลยนะครับ